ผู้ชนะเลิศ Miss Shining Star Laos สองพันยี่สิบสาม ได้แก่หมายเลขสาวพิสมัยพรสนิท แสดงความยินดีนำหมายเลขสาว
สบายดี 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 น้องพิสมัยพรสนิท Miss Shining Star Laos สองพันยี่สิบสาม
โดยสบายดี น้องอินทิรา วงศ์สมบัติ ຮອງອັນດັບໜຶ່ງ Miss Shining Star ລາວ
ສະບາຍດີ ນ້ອງແຄດຕີ້ ແສງອຳພັນ ຮອງອັນດັບສອງ Miss Shining Star ລາວ
อันดับแรกเลยคือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจหลายบ่คิดว่าบ่คิดบ่ฝันว่าน้องจะได้รับตำแหน่งนี้ก็ญ้อนว่าน่าจะญ้อนทางกรรมการเพิ่นอาจจะเห็นความสามารถและความรู้รอบตัวในตัวน้อง น้องก็ขอขอบใจทางกองประกวดหลายๆที่เฮ็ดให้น้องได้มายืนอยู่จุดๆนี้หลายๆน้องจะบ่เฮ็ดให้ทางกองผิดหวังแน่นอน
โดยสำหรับน้องก็คือรู้สึกภูมิใจ เพราะว่า อ่า ตอนแรก ตอนแรกบ่ได้ บ่ได้คาดหวังว่าสิมาฮอดจุดๆนี้ แต่ก็ขอขอบใจที่เฮ็ดให้น้องมีจุดๆนี้ได้ เพราะอาจจะเป็นความสามารถน้องและความพยายาม ความอดทน
ສຳລັບນ້ອງກໍດີໃຈຫຼາຍ ເພາະວ່າເຮົາກໍຕັ້ງໃຈ ແລ້ວກໍ ເອີ ບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ມາຮອດເຖິງຈຸດນີ້ ແລ້ວກໍກຳມະການເພິ່ນກໍເຫັນເຖິງ ເອີ ສັກກະຍະພາບ ແລ້ວກໍຫວັງວ່າທຸກຄົນຈະຖ້າຕິດຕາມຜົນງານຂອງເຮົາໄວໆນີ້ເດີ້
ก็คือหนึ่งก็คือมิตรภาพในกล่องของพวกเราทั้งซาวหมายเลขเลย ซึ่งเป็นมิตรภาพที่หาไสบ่ได้แล้วฮักแพงกันตั้งแต่ต้นจนมาฮอดปัจจุบันนี้ และสองจะมีการแบบว่ามีมีการช่วยเหลือสังคม ทางกองของเรามีการช่วยเหลือสังคมบ่ว่าจะเขตนอกหรือเขตชนบท และสามก็คือพวกเราก็จะดำรงตำแหน่งในฐานะ Miss Shining Star Laos
โดยสำหรับน้องก็คือเช่นเดียวกับแอนนี่ก็คือมิตรภาพอันดับแรกเลยเนาะ สองมาก็คือ อ่า จะเป็นการแบบว่าเพิ่มพัฒนาบุคลิกภาพตัวเองให้ดีหลายกว่าเก่า โดย
ສຳລັບນ້ອງກໍໄດ້ຫຼາຍໆຢ່າງເດີ້ ໄດ້ປະສົບການ ໄດ້ ໄດ້ໝູ່ຄູ່ໃໝ່ ໄດ້ ໄດ້ມົງໃໝ່ <laughs> ໂດຍ ແລ້ວກໍດຳລົງຕຳແໜ່ງຕາມທີ່ແບບຊິບໍ່ເຮັດໃຫ້ທຸກຄົນຜິດຫວັງ ເຮົາກໍອາດຈະໄດ້ໄປຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມຕາມທີ່ ອ່າ ກອງປະກວດເພິ່ນໄດ້ວາງໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວເຮົາກໍຮູ້ສຶກດີໃຈ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄດ້ເປັນສ່ວນ ສ່ວນໜຶ່ງຂອງການຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມ ເພາະວ່ານ້ອງເຂົ້າມາເວທີນີ້ກໍຕັ້ງໃຈຢາກເຮັດໜ້າທີ່ນີ້ ແລ້ວກໍໄດ້ມາແລ້ວກໍຊິເຮັດ ເຮັດຕາມເປົ້າໝາຍທີ່ວາງໄວ້ດ້ວຍຫົວໃຈ
แน่นอนว่าเวทีนี้อันหลักๆคือการศึกษาสองการช่วยเหลือสังคม น้องก็จะดำเนินตำแหน่งอย่างที่เพิ่นได้วางไว้ทางกอง โดยด้วยการโชว์ศักยภาพต่างๆบ่ว่าจะเป็นทางการด้านการศึกษาและการช่วยเหลือสังคมเป็นต้น โดยเวทีนี้อันหลักๆก็คือการช่วยเหลือสังคมและการศึกษา เป็นจั่งใดก็ฝากติดตามทางเพจ Miss Shining Star Laos ของพวกเราแหน่เด้อเจ้า
โดย อ่า สำหรับน้องถึงว่าจะบ่ได้ชนะเลิศเนาะ ถึงว่าจะเป็นรอง แต่เช่นเดียวกันเลย น้องก็จะช่วยสังคมและพัฒนา หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำให้โอกาสคน โดย
โดย ขอ ຂອບໃຈ.
โดย